ชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
เพชรภูเขียวหจกกุ๊กกุ๊กสุธีครับ
เพชรภูเขียวหอจกกุกกุบสุทธิ
ครับ
จบยกไหนได้จำได้ไหม
จบยกสองครับ
ยกสองเลยโหเร็วมาก เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยจังหวะนั้น
จังหวะศอกพอดีครับ
อืม
ได้ได้หมัดซ้ายแล้วก็เซแล้วก็ตามศอกเลยครับ
แผลเราก็มีนี่
มีครับ จังหวะบวกช่วงสุดท้าย
ใครใครโดนก่อน ใครโดนก่อน
เขาโดนก่อนครับ
เราแตกก่อน
ไม่ฟัง
อ๋อเขาโดนก่อน
ใช่ครับ
เขาก็เลยโมโห เอาคืน ได้เหมือนกันคนละแผล
ครับ
ของเขากี่แผลรู้ไหม
ของเขาแผลหนึ่งครับ
แผลหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าแผลใหญ่เหรอ
ใหญ่ครับ
เต็มเต็มเลยตั้งใจไหมช็อตนั้น
ตั้งใจครับ
ตั้งใจเลยใช่ไหมมีอาชีพไหมครับน้องวันนี้
มีครับ
เท่าไหร่ครับ
โอ้หลายคนอยู่ครับ
หลายหลายกำปั้นอยู่
ครับหลายกำปั้นอยู่ครับ
เพราะหกหมื่นอืมมีข้างบนอีกด้วย
หกหมื่น
ก็น่าจะแสน ถึงไหมหกหมื่นห้าเป็นไงพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
เกือบ พอใจอยู่ครับ
จบเร็วมากเลย
จบจบเร็วครับไม่ไม่เหนื่อย
เหงื่อออกยังเนี่ยดูเหงื่อไม่ซึมเลยอะอืมเพชรเอกเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเขาไม่พลาดแตกเนี่ยเขาว่าน่าจะสนุกกว่านี้แน่เราคิดยังไง
ก็น่าจะเหนื่อยอยู่ครับ
เราก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ครับ
วัดสภาพร่างกายได้ไหมครับสองยกแบบนี้ ใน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 ความรู้สึกของเราอะที่ที่เราได้ขึ้นไปใช้กำลังใช้กำลังเนี่ย
ยังยังไม่ค่อยเหนื่อยครับ
อืม ยังไม่ค่อยเหนื่อยแล้วมันยังไม่ได้ยืนเกมยาวอะเนาะ
ครับ ซ้อมมาเยอะอยู่ครับ เยอะซ้อมมาดีอยู่ครับ
อืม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 เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับน้อง
เป็นคนชัยภูมิครับ
ชัยภูมิก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยนะใกล้ไหม
ครับ ใกล้ครับ แต่ว่าซ้อมที่บุรีรัมย์ครับ
ใกล้ สองบุรีรัมย์อ๋อก็เหมือนชกในบ้านเลยวันนี้ อืม เมื่อกี้พี่เด็กบอกว่า ขอให้รักษาแผลหายก่อนอยากจะแก้มือเขาบอกว่าถ้าไม่แตกเนี่ย อืมเขาก็ชนะเราได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ น่าจะเหนื่อย
เขาเขาบอกอยากจะแก้มือเราว่าไงน้อง
ก็ได้ครับ
ได้นะ
ใช่ครับ
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยครับน้อง
ก็วันนี้ทำได้แล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง เพชรภูเขียวหจกกุ๊บกุ๊บค่ายหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิ
ค่ะ
เพชรภูเขียวเป็นไงบ้างครับ วันนี้เกมจบเร็วมาก
ก็ ค่ะ มาดีค่ะ น้องตั้งใจแล้วเทรนเนอร์ทุกคนนะคะ ก็ช่วยกันเต็มที่ค่ะ เป็นทีมค่ะทำงานเป็นทีมค่ะ
ครับ เออเจ๊มองว่าถ้าไม่แตกเกมจะเป็นแบบไหนครับ
ถ้าไม่แตก
ครับ ถ้าเขาถ้ากรรมการไม่ไม่ไม่ยุติการชกอะครับ
ก็ก็สู้เต็มที่อะค่ะ ยังไงก็คิดว่ายังไงก็ไม่แพ้ค่ะวันนี้ค่ะ
อืมอืมคิดว่าน่าจะเอาอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ น่าจะเอาอยู่ค่ะ
ครับสองยกก็ยังไม่ได้วัดพละกำลังเท่าไหร่เนาะเกมจบเร็วพอใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะแข้งซ้ายก็ยังไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่ค่ะ
อืมจริงๆวันนี้เต็มข้างซ้ายมาใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ยัง
ทั้งทั้งแข้งซ้ายทั้งศอกทั้งหมัดนะคะ
อืม
เพราะ
ไม่ออกไฟนี้เอาไว้ออกไฟหน้าหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเพชรเอกเขาบอกเขาอยากจะแก้มือเขาข้องใจครับเจ๊ว่าไง
ได้ค่ะได้ได้ยินดีค่ะค่ะ
ได้เนาะ ครับอ่าฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC หน่อยครับผม
ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ใจทองหอจกกุ๊กกุ๊กสุทธิค่ะ ค่ะ
ครับผมยินดีด้วยครับผม
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ครับผมนี่ครับ มาดาม.